เบื่อไหมกับการเรียนแบบเดิมๆ เบื่อไหมกับการเรียนที่ล้าหลัง ไม่ทันสมัย ที่โรงเรียนกระบุรีวิทยาไม่ใช่แบบนั้น ล้ำหน้าทุกวิชาการ ล้ำหน้าทุกกิจกรรม ล้ำหน้าทุกความสำเร็จ เพราะเราไม่เหมือนใคร แม้โลกของการศึกษาจะพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับโรงเรียนกระบุรีวิทยา เพราะเรามีความพร้อมทั้งด้านวิชาการ ในการจัดกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองในห้องเรียน เพื่อเปิดโลกทัศน์ให้กว้างขึ้น หรือด้านกิจกรรมมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความสนุกสนานและมอบความรู้ให้กับนักเรียน เพราะที่กวเราให้ความสำคัญกับนักเรียนทุกคน ทุกกลุ่มสาระ ทุกคุณครู และทุกนักเรียนของเราจะได้รับการพัฒนาประสิทธิภาพให้สูงขึ้นอยู่เสมอ แม้แต่ด้านกีฬา นักเรียนของเราต่างได้รับการสนับสนุนจนประสบความสำเร็จมากมาย และหลากหลายชนิดกีฬา เห็นไหมคะ ที่นี่ที่โรงเรียนกระบุรีวิทยาของพวกเรา พร้อมที่จะสนับสนุนและผลักดันนักเรียนทุกคนเสมอ แล้วพบกันวันเปิดภาคเรียนที่โรงเรียนกระบุรีวิทยาค่ะ แล้วพบกันนะคะน้องๆ
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะครับ
แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันนะคะ